สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่จอย <c oughs> อมาแล้วมาแล้วนะคะ,ะสวัสดีพี่น้องเอฟซีช่วงบายบายด้วยค่ะเด้นนะคะนนยังไงสัญญาณชัดกว่าพี่น้อง วันนี้วันวันพุธที่สี่ตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วสำหรับแนวทางแนวทางราวพัฒนาแล้วคลิปนี้พี่เจ็บกก็จะให้เน้า,างของเล่าสุ้มเงียบแล้วพี่น้องนะเล้าสุ้มเงียบก็ไม่แตกสัตัวบประมาให้าทีแล้ว กเกือบแตกเกือบเกือบแตกสามตัวนะคะนะเกือบแตกสามตัวสำหรับลาวซุ่มเงียบใครที่ยังไม่เห็นคนลิปนะลาวซุ่มเงียบเลยพี่นอ้องเลยลาวซุ่มเงียบนะค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ a c e b o o k ด้วยนะคะฝนเศ้าตัวเลยเริมห่อนแลวพี่น้องอ่าวันนี้เันที่สี่เอาวันนี้ไม่แน่นะคะสำหรับเราสุ่มเนี่ยเป็นมาเป็นขอขออาเคียงๆเ,เลยสามตัวหางเดียวสามตัว รอยหางเดียวเหมือนเดิมนะคะสำหรับลาวซุ่มเงียบอ่าหนึ่งสองมีทั้งหมด4คู่เน้นเนสคู่สหางเน้นเนตัวกันชุดหนึ่งแล้วก็3มตัวหางเดียวเวอร์กูเลจีติดตามอยู่นะคะม่มีตัววิ่งบม่มีตัวย่างพี่น้องจับคู่ย่างเดียวพค่คคนะคะว่วา,เอา,เ,วาเอาแบบ เน้นๆนะลาวซุ่มเงียบอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพิ่งรับชมทางครั้งแรกขอพระคุณมากค่ะคนว่าเพิ่งเก็บเขามาพอแอดมินเจบคือผูง้งามแิแค่คนว่าอันนี้แอดมินยองเหรเอ้าขอบคุณมากๆจับคู่นะราเลาซุ่มเงียบศูนย์สองค่ะพี่น้องศูนย์ส เลขมากศูนย์สิ่อมไรอีกวะศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สามหกสามหกสี่อ่าเล่าสุ่มเงียบนี้เพิ่งจะเป็นรอบที่สามของเล่าสุ่มเงียบเรื่อพี่น้องเรื่อนะคะอ่าวัน วันจันที่ผ่านมากวนะวันจันที่ผ่านมากเกือบเข้าเกือบเข้าสามตัวผิดตัวที่ตัวต,ตัยุก่การพี่น้องนะฮะน่าเสียดายมากเลยอ่ติดตามไปด้วยกันนะคะทุกๆุตัวเลขให้เป็นแนวทางเท่านั้นอ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับท่านช่องปูเลติเพราะท่านเเห็นนะสวัสดีช่วงบา,บายบายลา,า,ายจอดพี่น้องไปแล้วม อ่านะหามาสี่หางสำนักพี่นอ้องได้ยินไป02กับ03มักว่าพี่จอยนะศูนย์ 64, อสองศูนย์สามห่อซื้อคนไว้เล่วสุ่มเงียบตัวกันตัวกันแต่ว,วายย่าแต่ว่าตุ่เรียก้นบวลายนี่แหละ ตัวกันกันตัวเนืงพข้างนอกหกเจ็ดนะเห็นไหมนะเห็นว่าพี่นอกสตัวจะเพิ่นฝากเขามาหางเดียวนะคะสามตัวสามตัวเม็ดเดียวถ้าใครงูกน้อยก็ตัดอยู่ในสามตัว เมืองสามตัวของบนพี่เนอะแนวทางสามตัวอืจะมาอย่ที่บนตัวนี้สามตัวหกศูนย์สี่หกศูนย์สี่วงกลมเลยหกสีส่พี่เหละแล้วเราเพิ่มมาเลยตัดศูนย์สี่พี่เนอะ กูได้ติดติดตามท่านที่งานอยูไหยเฮงๆนะคะเด้อนะสำหรับเสื้อใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามไปได้นะคะเนาะสำหรับเสื้อของทีมงานมหาเฮงนะสะ4 9้กบาทนะคะสำหรับเสือ้อ FC ผซ้กดสนใจ อ,อ๋อคุณปัจจัยคีสวัสดีค่ะรับชมทางไลฟ์สดรอสักครู่นะคะอ่าอน,นี่อินมาพี่นอ้องหกศูนย์สี่หกศูนย์สี่นะหกศูนย์สี่สำหรับลาบ้านโคกนะสำหรับลาบ้านโคกรอกกันได้พี่นอ้องด้วยขอกันเข้ามาเยอะสำหรับลาบ้านโคกนะ,ะเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอยู่นะคะ ติดตามไปน้องกันพี่นอ้องเอฟซีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอ่าเห็นไหมคะหกศูนย์สี่ตัวพันปะตัดศูนย์สี่สี่ศูนย์นะพี่น้องเมืองดีๆนะะของเล่าสานุนเงียบอู้ได้ติดติดตามหกศูนย์สี่พันตัดแต่หกพันตัดแต่หกสี่พันปะตัดศูนย์สี่นะใครที่ชอบแต่ว่าสี่ศูนย์เนี่ยออกไปแล้ว สี่ศูนย์นี่ออกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้จะมาไหมถ้าเพ,พิ่รินไตัดศูนย์สี่คือน้องเพิ่งตัดแต่หกสี่เห็นไหมนี่อ่ะนะฮะอ้าวนี้ของลาวซุ่มเงียบนะคะแนวทางลาวพัฒนาวันพุทธที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวซุ่มเงียบพี่นอ้องศูนย์สองศูนย์สาม หกสาเพื่อนไห้มาซันนี้สมตัวเม็ดเดียวหกศสแคปภาพไว้เดี๋ยวไห้ก้อนออกเดี๋ยวสิว่าพอเห็นนะแล้วก็ตัวกันเนพื่อนจะซื้อพี่น้องดือจะแตกก็ไม่รู้นะนี่หกเก็ดเห็นไหมพี่น้องนะชัดไหมนะลาวซุ่มเงียบ จนมากคุณว่าคุณขอิ่นขอสามตัวขอสามตัวจะแตกไหมผู้ดใดที่งบหน่อยก็ตัดอยู่ในนั้นนะพี่น้องหกศูนย์สี่กับหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หกทำงบหน่อยถ้าทีตามผู้เดียวนี่เล่าคอยติตามเล่าสุขเงียบดอกแอดเจยบก็คือหกศูนย์สี่แต่ว่าก็มีโอกาสมาทุกตัวนะคะ ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดขึ้นกันพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้เป็นแนวทางเท่านัานน้นนะคะเนาะเห็นไหมคะจัท้ายคลิปแล้วนะคะ,ะพี่จัดคูไปเลยของลราสุอเมียมเวมลายดอาพี่น้องศูนย์สองถ้ามามาตรงเรือมมาแลเหงครับผมถ้ามามเตรมฮุบหน่อย ให้ติดตามไว้นะให้ติดตามไว้ของลาวซุ่มเงียบอย่างนี้ใครที่ติดตามทางทีมงานอยู่ให้เฮงๆรวยๆยนะะเดี๋ยวจะให้ดูทุกแนวทางนะคะอันนี้ของลาวซุ่มเงียบชัดว่าพี่น้องเห็นว่าจอนั้นต่ำเกินไปนะลาวซุ่มเงียบ วัดตอน f อฟซีวาฝากเอฟซีช่วงใบใบนะคะเนาะช่วงใบใบเดี๋ยวสิว่าพอเห็นอ่าใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะตามเพจ Facebook ชัดไหม99บาวอีสานใครที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณสักชายอ๋อค่ะพิจารณาดูนะคะอ่านะคะ สวัสดีค่ะ